สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า
คุณผู้ชมกำลังสนุกสนานกับการชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์น้องกุ๊กกับคุณพ่อเขาได้คืนมาเรียบร้อยเขาให้คนเอามาคืนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มายังไงคะขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ เขาเอามาฝากฝากยามไว้
แล้วหนูได้ยังไงโทรศัพท์มา ฝากยามไว้ที่ข้างล่าง
ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วหนูก็เริ่มเช็คไลน์ทันทีว่าโทรศัพท์ของเราโดนอะไรไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีตัวอย่างของไลน์บางอันที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูซึ่งดึงมาจากหน้าจอเครื่องของน้องน้องกุ๊กเองเลยนะคะไหนลองดูซิสักอันสองอันจะเห็นไหมคะ หวังว่าคงไม่สานต่อไม่งั้นครอบครัวคุณก็พังเช่นกันขอโทษเมียผม คำหลังเดียนรู้นะคะว่ามันด่าทองอะไรทองทองนะคะ มันก็แค่คิดอยากจะหลอก อ้ออันนี้คือเขาส่งไปให้ใครคะ
ส่งไปให้เจ้านายอะค่ะ
ส่งไปให้เจ้านายหนู
ค่ะ
เหรอคะส่งไปพูดเป็นทำนองว่าเขาเป็นภรรยาเธอเอ้ยเขาเป็นสามีหนู
ค่ะพูดพูดเหมือนว่าจะให้เขาปลดรายการหนูอะค่ะ
เหรอคะ
ไม่ให้หนูมีช่องทำทำมาหากิน
อันนี้คือจั๊กกะบุ๋มเป็นคนพิมพ์หมดเลยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
เหรอคะ เขาพิมพ์จากเครื่องของหนู
ค่ะ
อืม เขาจะให้หนูออกจากงานให้ได้
ก็อย่างที่เขาพูดไว้อะค่ะว่า เขาเขาจะทำลายทุกอย่าง ถ้าหนูไปทำงานที่ไหน เขาก็จะทำลายหนูทุกอย่าง
ทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะ
หนูก็ไม่ทราบความรู้สึกของเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องทำลายหนูด้วย
แล้วเขาบอกรักเราไหมคะเวลาอยู่กับเราอะ
เขาก็บอกว่าเขารักหนูนะคะ แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้
แล้วพ่อได้เห็นไลน์ไหม
เห็นครับ
ลูกสาวเอาให้ดู
ครับ
แล้วเกิดความรู้สึกยังไงในแวบแรกที่เห็น
อธิบายไม่ถูกครับอาจารย์
แล้วพ่อก็ได้มีการยกโทรศัพท์ไปคุยกับเขาใช่ไหมหรือว่าหลังแจ้งความแล้วเขามีการติดต่อกลับมา
ให้ลูกโทรไปแกล้งว่า ให้โทรศัพท์มาคืนแล้วก็อัดคลิปไว้ครับ
อ๋อโอเคน้องกุ๊ก
เขาก็ด่าในคลิปอะไรนะ
พอทันทีที่หนูได้โทรศัพท์หนูเช็คไลน์เสร็จหนูก็รู้แล้วว่าหนูเสียหายย่อยยับแล้วส่งไปแบบนี้ถึงคนโน้นถึงคนนี้เต็มไปหมดเลยประมาณว่าหนูไม่ดีต้องถามหนูต่อนะคะแล้วหนูได้ยกโทรศัพท์ไปถามเขาไหมว่าบุ๋มทำนี้เพื่ออะไร
หนูไม่อยากคุยกับเขาเลยอะค่ะ
แต่เขาโทรหาหนูไหม
โทรค่ะ
เหรอวันหนึ่งกี่หน
ก็หลายหนนะคะ
เห็นได้ข่าววันหนึ่งตั้งหลายสิบหนเลยเหรอ
ขอบคุณ
เหรอคะ
ค่ะ
เขาโทรมาว่ายังไงคะ
หนูไม่รับโทรศัพท์เขาอะค่ะ
ไม่รับเลย
ค่ะ
ทำไมไม่รับล่ะมันจะได้คุยคุยกันไปซะ
หนูไม่อยากคุยกับคนแบบนี้ค่ะ
เหรอคะแล้วเขาด่าหนูทางโทรศัพท์ไหมคะเยอะไหม
เยอะค่ะ
เหรอคะจริงๆแล้วไอ้คำด่าเนี้ยถ้าไม่มีคลิปเสียงมันก็ไม่เป็นการยืนยันหนูจะมาพูดเพื่อแลกเรียกคะแนนให้ตัวเองเนี่ยสังคมไม่ยอมรับหรอกนะคะเพราะว่าบางคนก็จะเข้าใจกันว่าเอออีเรื่องผัวเมียตีกันนะคะเราก็มานั่งคุยกันเดี๋ยวก็กลับไปนอนคุยกันเดี้ยนก็เป็นหมาเป็นแมวนะคะเดี้ยนชาวบ้านก็พูดกันแบบนี้หนูมีคลิปยืนยันไหมคะว่าเขาด่าหนูคลิปเสียงอะค่ะ
มี
มีค่ะ
มีครับมี
ไปเอามาจากไหนล่ะอีคลิปเนี่ย
ระหว่างสนทนา
หนูบันทึกเสียงไว้ค่ะ
อ้าวหนูจงใจบันทึกเลยเหรอคะ
ก็เขาด่าหนูเยอะมากอะค่ะ แล้วหนูคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้ หนูก็ต้องป้องกันตัวหนูเองอะค่ะ เพราะหนูเป็นผู้หญิงค่ะ
เหรอคะ โอเคค่ะเราอยากจะฟังเสียงคลิปจังเลยนะคะซึ่งถอดมาจากโทรศัพท์จริงๆรายการเราดึงออกมาเพราะว่าถ้าเอาโทรศัพท์มาเปิดมันอี้อี้มากเลยนะคะไหนฟังเสียงหน่อยสิ
ไม่แล้วเอาโทรศัพท์กูไปทำไม
มึงดอกทองกูทำไม
ดอกทองเหี้ยอะไรมึง กูไม่ทำอะไรกับพี่เลย
กูก็ไม่ได้ทำอะไรกูบอกว่าขอโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมารับมึงแล้วกูก็โทรศัพท์มึงมึง
ไม่แล้วพี่ยืนตะโกนด่ากูเปล่าเปล่าทำทำแบบนี้ทำไม
กูทำอะไรกับมึง
แล้วพี่ทำแบบนี้พี่รู้สึกว่า
ไม่มีความผิด
ทำไมล่ะไม่มีหลักฐานอะไร
มึงจะทำอะไรกูหลักฐานอะไรมึงตอบกู
ก็พี่ขโมยโทรศัพท์กูไปอ่ะ
ไหนอ่ะ มึงเจอตัวกูมึงไม่เจอโทรศัพท์แล้วมึงจะมีหลักฐานตรงไหนกูโยนทิ้งไปแล้วแต่ทำอะไรกูไม่ได้ไม่มีหลักฐานลายนิ้วมือก็ไม่มีเพราะกูไม่ได้ทำอะไรกับมึง มึงจะกล่าวหากูกูจะฟ้องกลับมึงก็ได้เดี๋ยวว่ามึงหมิ่นประมาทกูมึงจะลองกับกูก็ได้นะเรามาเจอข้อกฎหมายก่อนค่อยมาคุยกับกู
ตกใจอ่ะเสียงทะเลาะอะไรกันนะหนูกุ๊ก
ค่ะ หนูบอกว่าให้เขาโทรศัพท์มาคืนค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ด่าอย่างที่อาจารย์ได้ได้ยินค่ะ เขาก็บอกว่า
แต่ตอนแรกเขาบอกเขาไม่ได้เอาไป
ใช่ แต่ว่าเขาไม่เขาไม่รู้ว่ากุ๊กบันทึกเสียงใช่ไหมคะ กุ๊กก็บอกว่าให้เอาโทรศัพท์คืนมา เขาก็บอกว่าจะไปจะมีใครรู้ได้ยังไง ถ้ากูเอาทิ้งทิ้งขยะไปก็ไม่มีลายมือกู เจอตัวกูก็ไม่เจอโทรศัพท์
แล้วตอนที่ record หนูเอาโทรศัพท์เครื่องไหน record คะ
คือจะมีโทรศัพท์เครื่องเก่าของพ่อหนูอยู่เป็นแบบพับอะค่ะ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันเป็นเล็กๆที่เขา ที่ของเขาที่เขาซื้อให้อันอันละแปดร้อยค่ะ เขาคิดว่าหนูไม่ไม่สามารถบันทึกเสียงได้อะค่ะอาจารย์
อืม อืม ค่ะอันนี้คุณผู้ชมคะที่เปิดคลิปเมื่อครู่นี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของการสนทนาที่รุนแรงและสามารถจะออกอากาศได้ซึ่งอาจจะต้องมีการเซ็นเซอร์หรือดูดเสียงออกไปบ้างในบางคำนะคุณผู้ชมยังไงเราก็คงออกอากาศไม่ได้หมดแต่คิดว่าเป็นเสียงเขาจริงๆนะคะที่โทรมาว่ากันขนาดนี้นะคะคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างถามจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วรุนแรงขนาดนี้กับลูกสาวของเรา
ก็ผมก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
อืม
คือจะ คุยกับเขาเขาก็ไม่ยอมคุยก็หนีไม่กล้าเผชิญหน้ากับผม
อืม
แล้วก็มีทางเดียวก็คือแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
กุ๊กจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุดเธอไปยั่วโมโหเขาหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ
เพราะปกติแล้วเนี่ยการที่เขาเอาโทรศัพท์ไปคนมันรักกันนะ พี่บุ๋มคะกุ๊กขอคืนนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แต่ไม่ใช่พูดกันไปด่ากันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแรงทั้งคู่ขิงก็ราคาก็แรงทั้งสองคนหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ
กุ๊กไปด่าทออะไรเขาเสียเสียหายทำให้เขาโมโหขึ้นไหม
กุ๊กพูดแค่คำว่าทำไมพี่จู้จี้จุกจิกจังเลยเขาก็บอกว่ากุ๊กด่าเขาสาดเสียเทเสียค่ะคำนี้ค่ะแค่คำนี้
แต่บางทีนะคะไอ้การบันทึกคลิปแบบนี้นะคะมันก็เจตนาได้อันนี้อาจารย์คิดเองในฐานะที่แบบไม่ค่อยดีนะคะคุณพ่ออย่าโกรธมีลุกมาลุกมาชกฉันนะคะคือบางทีอาจจะแกล้งยกโทรศัพท์ไปด่าๆให้มันเสียหายพอเวลามันด่ากลับก็กดอีตรงที่มันด่ากลับเอาไว้แล้วเสร็จแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์กับงานนี้มันก็ทำได้นะคะในแง่ของคนที่แบบจะหาหลักฐานนะคะอันนี้เป็นตอนที่เขาโมโหจริงๆหรือเราไปยั่วเขาแล้วเราอุอัดไว้คะ
ไม่นะครับ
ของจริงเลยเหรอคะ
ของจริงครับ
แล้วถ้าเกิดเขาลุกขึ้นมาแฉแล้วตามที่เขาบอกน่ะ
ผมมีหลักฐานยืนยันครับ
มีหลักฐานยืนยันนะคะเท่าที่ทราบเนี่ยเอากลับมาที่เรื่องไลน์นิดหนึ่งนะคะเขาเลือกไลน์ไปหาสามคนสี่คนเขาเอาหลักเกณฑ์อะไรมาเลือกเขาว่าจะต้องส่งไลน์ไปอย่างเช่นข้อความที่ว่าอยากได้ตังค์สี่ล้านไหนบอกว่ายอมเป็นเมียแล้วจะให้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรคะ
คือเป็นเพื่อนผู้ชายที่อยู่ในไลน์ค่ะจะโดนหมด ก็คือเขาสุ่มไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สุ่มไปหมดอะค่ะ
เขาเขียนได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
เหรอคะแสดงว่าหนูนี่ต้องต้อง มีผู้ชายในโทรศัพท์ไปเยอะเลยสิคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่เยอะก็แค่ประมาณนี้ค่ะที่เขาส่งไปทั้งหมด
คุณพ่อสี่เดือนมันกินมันนอนอยู่ในบ้าน
ครับ
นะประธานโทษพูดตรงๆมันขี้เยี่ยวในบ้านไว้เต็มไปหมดเลยนะคะมันก็น่าจะรู้ว่ากุ๊กก็เป็นคนไม่ได้มีผู้ชายมากมายทำไมมันยังจะมาหึงมาหวงกันขนาดนี้ด้วยเหตุผลอะไรคะน้องกุ๊กหนูจะต้องแสดงอาการสวยแบบเลือกได้หรือมีคนมาตอมเยอะแยะไปหมดหรือเปล่าคะมันถึงได้หึงขึ้นมาขนาดนี้
ครับ
ไม่ใช่ค่ะเขาเป็นคนนิสัยแบบนั้นอยู่แล้วค่ะอย่างกุ๊กไปทำงานที่ไหนเขาก็จะลางานเลยนะคะลาไปนั่งเฝ้าแบบนี้ค่ะไปแอบ
โอ้โห หนูมีอะไรดีขนาดนั้นเขาก็ถึงได้แบบ หลงโง่หัวไม่ขึ้นขนาดนี้คะน้องกุ๊ก
หนูไม่
หนูก็ไม่ได้มีเงินมีทองมากมายเขาใช้โดยไม่ต้องทำมาหากินอะไรเป็นเหตุคะน้องกุ๊ก
หนูไม่ทราบอะค่ะ
อืมแต่เห็นอาจารย์ทราบว่าเวลาเอาถ้างั้นเวลาหนูไปทำงานเขาก็ตามหนูไปด้วยแล้วเขาก็ช่วยได้แนะนำกุ๊กไปเรื่อยเลยกับคนน้องคนนี้เขาแนะนำยังไงคะ
เขาก็เป็นแบบนี้ ก็อย่างแบบไปที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะไปเจอเพื่อนเขาบ้างเขาก็บอกเออเนี่ยเมียผมเมียผมแต่ซึ่งมันไม่ใช่เหมือนกับเขากันคนอื่นนะคะแล้วเขาก็พ่อก็เคยคุยกับเขาแล้วว่าอย่าไปทำแบบนี้
อ่าแล้วถ้าเวลาเขาแนะนำไอ้เนี่ยเมียผมเมียผมถ้าเป็นฉันนะใครมาแนะนำเออยิ่งศักดิ์เนี่ยเมียกูเมียกูชกหน้าแม่งเลยจะพูดจริงๆนะเธอถ้าเราไม่ใช่มันก็ต้องไม่ใช่แล้วเธอไม่แสดงอากัปกิริยานั่งเฉยค่ะ ค่ะไปกับเขาอย่างเงี้ยก็สมยอม
แต่ตอนนั้นเป็นแฟนกันไงคะอาจารย์ ตอนนั้นเป็นแฟนกันนะคะ แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะพูดยังไงเพราะว่าเขาก็พูด
อ๋อ
เหมือนเย้าหยอกพูดเย้าหยอกอะไรเงี้ยครับ
ซะขนาดนั้นนะคะ
อ๋อพูดแบบหมาหยอกไก่
ครับ
ค่ะ
พูดแบบผู้ชายกันแบบหมาในละเอ่อหมาในรางหญ้า
ใช่ ครับ
กันไว้กลัวหัวควายมาเล็มอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะโอ้เขาก็มีเทคนิคดีเหมือนกันนะคะแสดงว่าแสดงอาการออกนอกหน้าจนชัดหนูก็เลยปลื้มเลยสิคะที่เขารักหนูออกสื่อเปิดเผยไปทั่ว
ครับ ประมาณนั้นครับ
หนูก็มีบ้างค่ะอาจารย์
เหรอคะถามหนูตรงๆนะคะเมื่อเทียบตัวหนูกับภรรยาที่เขามีอยู่หนูสวยกว่าเยอะใช่ไหมคะ
หนูไม่ทราบเลยค่ะ หนูไม่ทราบ
หนูไม่เคยเห็นหน้าภรรยาเขาเหรอ
คือก็เคยเห็นนะคะในรูปแต่ว่า คนเรามันก็ต้องมองกันต่างมุมอะค่ะหนู
คุณพ่อเคยเห็นเมียเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เหรอคะแค่สี่เดือนที่รู้จักกัน
ก็เขาบอกเขาเลิกแล้วเราก็เปิดโอกาสครับเราก็ถือว่าคนเรามันรักกันก็ดีอ่ะความรักมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับคอยดูแลกันอะไรกันเงี้ยครับ
คุณพ่อถ้า
ก็ไม่ได้กีดกัน
ค่ะถ้าเที่ยวนี้ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยเด่นได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยไปไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเขารับแจ้งแล้วหลังจากแจ้งความเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มีโอกาสคุยกับเขาหรือเขาโทรมาหาไหมคะ
ครับครับ ครับ ไม่โทรมาเลยครับ
อู้ตายสื่อออกขนาดนี้เขายังไม่ยอมติดต่อมาเลยเหรอคะ
ยังยังเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเขามีหลักฐานว่าทั้งหมดนี้ข้อความทั้งหมดนี้เป็นเท็จ หลักฐานก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ฟ้องกลับพ่อลูกจะเข้าคุกกันหรือเปล่างานนี้
ผมไม่กลัวครับเพราะทุกอย่างเป็นความจริงหมดครับ
เหรอคะ
ครับ
อาจารย์ถามหน่อยสิคะแล้วณปัจจุบันที่นั่งอยู่ตรงนี้เอาพ่อก่อนนะพ่อต้องการอะไรบ้าง
ก็เอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ เพราะว่า ไม่อยากให้เขาเป็น จุดดำในสังคมของวงการตลกครับ เพราะผมก็อยู่ในวงการตลก มันจะเสียชื่อวงการตลกครับ
แล้วพ่อไม่กลัวลูกสาวเสียชื่อขายไม่ออกร้องเพลงไม่มีคนฟังเหรอมาแจ้งความให้เช้าโชว์ขนาดนี้
คือ คือเรื่องจริงเป็นนี้ครับถ้าเราไม่ออกมาเนี่ยสังคมเขาก็จะ โดนหลอกโดนอะไรไปทั่วจากคนคนนี้ครับ
อืม
เพราะเพราะเพราะผู้หญิงคนอื่นที่เขาอาจจะหลอกมาเนี่ยไม่มีกระบอกเสียง
อ่ะ
อาจจะโดนกล่าวหาข้างเดียว นี่เราต้องสู้ครับเพื่อศักดิ์ศรีของเราเองครับ
โอเคคุณพ่อขอบคุณมากที่พูดตรงๆน้องกุ๊กคะ
ค่ะ
หัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันอาจารย์เข้าใจหนูนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเรามานั่งอยู่ตรงนี้ในความเป็นจริงหนูต้องการอะไรคะ
ค่ะ หนูต้องการจะบอกให้รู้ว่า เขาไม่ใช่คนดีอย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแล้วก็ถ้าหนูไม่ออกมาเนี่ยอย่างเจ้านายหนูเขาจะคิดกับหนูยังไงหนูส่งไปด่าเขาจริงหรือเปล่าหนูจะยังมีงานอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็มันไม่ใช่เรื่องเล็กอะค่ะที่หนูจะต้องนั่งอยู่เฉยๆอะค่ะ
หนูทำใจได้หรอคะตลอดเวลาสี่เดือนที่เขาใกล้ชิดกับหนูขนาดนี้หนูก็ยอมรับว่าหนูก็มีใจให้เขาบ้างเพราะหนูก็คิดว่าเขาไม่มีภรรยา
ค่ะ ก็ถ้าคนอย่างนี้อยู่ไปหนูก็คงหนูตายดีกว่าค่ะหนูหนูขอตายดีกว่าถ้าอยู่กับคนแบบนี้หนูไม่อยู่ดีกว่า
แล้วหนูไม่คิดหรอกคะว่าเรื่องราวเกิดขึ้นขนาดนี้หนูอาจจะโดนดักทำร้ายร่างกายได้ไหมคะ
ก็หนูไม่มีศัตรูค่ะถ้าหนูเป็นอะไรก็
เหรอคะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันสมมุติว่าเขายังนั่งชมรายการอยู่นะคะรายการของเดียนแทบจะสดแล้วนะคะนี่ลวกจากกระชอนขึ้นมาก็ใส่ชามกินเลยนะรายการเดียนสดทันทีเลยนะคะถ้าเขานั่งชมรายการอยู่ฉันให้เธอพูดกุ๊ก
ค่ะ
พูดกับจั๊กกะบุ๋มสิเธออยากจะพูดอะไร
ก็อยากจะบอกพี่บุ๋มนะคะว่าไอสิ่งที่ทำกับกุ๊กเนี่ยมันก็ มันก็เสียใจนะแต่ว่า ทำได้ กับกุ๊กคนเดียว คือต่อไปถ้าไปทำกับผู้หญิงคนอื่นมันก็ไม่ดีแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ที่ผ่านมาพี่ก็ทำเอาไว้เยอะ อย่าไปถ้าคิดว่าจะมารักใครสักคนก็อย่าไปบังคับให้ อย่าไปบังคับกันให้รักกันดีกว่าค่ะให้รัก ออกมาจากใจดีกว่าค่ะ อย่าไปเอาอะไรมาขู่เขาแบบนี้ค่ะ เหมือนกับที่ทำกุ๊กอย่าทำเลย ค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคคุณผู้ชมเจ้าค่ะพักเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้ายังไม่จบแค่นี้นะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพราะว่าช่วงหน้าเราจะคุยกันว่าเธอกำลังจะมีผลงานเด่นดังและนี่คือเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะโปรโมทเพลงในอัลบั้มใหม่ของเธอหรือเปล่าเดี๋ยวเราเคลียร์กันช่วงหน้าขอขอบคุณสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างและ วี คิว สิบ สวยครบสูตรภายในหนึ่งเม็ดคุยต่อช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว สิบ สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า